อ่าที่ที่นี่นี่ อืม
สวัสดีนะครับวันนี้ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจังเกอร์บอยนะครับ วันนี้ก็กลับเข้ามายังที่พักตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ พี เอฟ ซี วันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับที่ซีนอาหารนะครับ หรือว่าที่แรปอาหารนั่นเองนะครับหนึ่งม้วนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะเดากันได้นะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรนะครับ ผมใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำหลังคานะครับ ผมซึ่งหลังคาของเราเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน พี เอฟ ซี ก็เอ่อรอติดตามชมได้เลยใน อี พี นี้นะครับผมซึ่งกันเข้ามาในรอบนี้นะครับ บอกเลยนะว่าปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเยอะกว่าคราวก่อนๆที่เรามานะ พี เอฟ ซี เพราะว่าเอ่อช่วงนี้เนี่ยฝนตก ทุกวันนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็ทำท่าเหมือนฝนจะตกนะครับผมท้องฟ้านี่ก็มืดครึ้มอีกแล้วนะครับผม นะ นี่แหละครับบรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมนะครับผมป่าก็ดูชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็เขียวขจีมากๆเลยนะ พี เอฟ ซี นะ ก็ที่พักตรงนี้นะครับ ทุกคนมันก็อยู่ติดลำธารนะครับ มันก็เอ่อสะดวกสบายนะครับ ในการหุงข้าวประกอบอาหารนะครับ หรือการนำน้ำเนี่ยมาใช้นะครับผมนะดูจากร่องรอยเนี่ยน่าจะมีคนมามานอนพักที่นี่นะ พี เอฟ ซี นะ เพราะว่ามันมีเอ่อนี่นะครับ กองไฟกองฟืนตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ มีอันเนี้ยซองมาม่านะครับผมอันนี้เป็น ซองขนมของผมเองนะกินเมื่อกี้นะครับผมนะ นี่ครับมากับพี่หนุ่มสองคนนะครับ พี่หนุ่มจากช่องไหนครับผม
สวัสดีครับ ผม น้องหนุ่มนะครับจากช่อง
อ้าวน้องหนุ่ม
เอ่อคนเดินทางครับ
ครับผมโอ้โหน้องหนุ่ม โอ้ น่ารักมากเลยน้องหนุ่มอ่ะ อ่ะโอเคทุกคนก็ตอนนี้เราเพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มไปตัดไม้ไผ่นะครับผมมาทำโครงหลังคากันเลยนะครับ
โอเค
นั่นวะ ก็ก็ไปตักเอาเนี่ย นี่แบบทุกเตะมัน หลังคาเราก็ได้เสร็จแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะครับ นี่เลยครับผมหลังคาก็จะเป็นพลาสติกใสแบบนี้นะครับ ก็สามารถมองเห็นรอบด้านเลยครับ พี เอฟ ซี ส่วนประสิทธิภาพนะครับ ในการป้องกันน้ำฝนเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าป้องกันฝนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ต้องรอให้ฝนเนี่ยตกก่อนนะครับ ทุกคนคือเราไม่ได้มุงเฉพาะหลังคานะข้างๆนี่เราก็มุงปิดนะครับ ป้องกันแบบว่าลมมันจะพัดเข้ามานะ พี เอฟ ซี นะ แต่ข้อเสียในการใช้คิดซีนอาหารนะครับผมคือเราไม่สามารถที่จะก่อไฟข้างล่างตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเออมันบางมากๆนะครับ ทุกคนนะ ถ้าโดนไฟนี่ผมบอกเลยน่าจะน่าจะแบบว่าเอาไฟไม่อยู่อ่ะขนาดเอ่อขวดพลาสติกเนี่ยพี่หนุ่ม เอ่อได้ไปสอดไว้ตรงปลายไม้นะครับผมนะมันยังเขียวแบบนี้เออมันยังยังยุ่ยเลยนะทุกคนนะ
ยุ่ยขนาดนี้เลยนะครับ
ดูดิ ถ้าเป็นอันนี้น่าจะไม่รอดนะครับผมนะแต่ก็ดูสวยเอ่อถ้าฝนตกเนี่ยเราสามารถมองเห็นเม็ดฝนนะครับได้อย่างสวยงามเลยนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับผมโอเคก็ตอนนี้ เราจะต้องทำกับข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องไปก่อไฟก่อนนะทุกคนนะคือเราเสียเวลากับการมุงหลังคาเนี่ยค่อนข้างนานมากๆนะครับผมส่วนทำโครงหลังคาเนี่ยแป๊บเดียวนะ
ใช่
แต่กว่าจะมุงหลังคาเสร็จเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับทุกคน
ได้โอ้
<laughs> ดูแบบนี้เลยนะครับไม่มีแดดนะแต่เหงื่อแตกได้นะครับผม <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปก่อไฟก่อนนะทุกคนนะผมเลือก ก่อไฟตรงนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้อยู่ข้างๆแคมป์เรานะครับผม แล้วก็ลงไปตักน้ำง่ายๆเลยนะครับใกล้ๆตรงนี้นะ น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะที่สุดแล้วตรงนี้ก็พื้นเอ่อมันเสมอกันนะครับทุกคนนะพื้นมันไม่ได้เอียงไม่ได้ชันนะครับผม นี่ให้ดูหลังคาอีกทีหนึ่งนะครับ สวยเหมือนกันนะทุกคนนะถ้าฝนตกนี่บอกเลยนะครับว่าน่าจะสวยมากๆนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ฝนก็ได้ตกแล้วนะครับผม นี่นะครับหลังคาของเราเนี่ยสามารถกันฝนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีรอยรั่วหรือว่ารอยหยดนะครับทุกคนนะ นี่ครับโอ้โห สุดยอดเลยนะทุกคนนี่นะครับ สวยมากทุกคน ดูเม็ดฝนนะครับเป็นเม็ดๆเลยนะ อืมเป็นไงพี่หนุ่มตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดเลยใช่ไหม
ครับก็นึกว่าตอนแรกอันนี้คงไม่น่าจะอยู่อะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่น่าจะอยู่เนาะ
อืมสุดท้ายอยู่
เอออยู่อยู่เฉยเลย
เออไม่ไม่ซึมเลยแต่ถ้าเป็นไฟชีสอะซึมนะ
ดีก็ ใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่ซึมเลยไม่มีซึมไม่มีรั่วเลย
<laughs> ไม่มีซึมไม่มีรั่วเลยทุกคนดูดิ
ครับ
ถ้าเป็นไฟชิดนี่ยังมีซึมนะน้ำยังสามารถหยดใส่เราได้นะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม อ่ะ ส่วน เอ่อกองไฟนะครับทุกคนก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับนะเราก็ได้กางไฟชีต นะนี่เลย จะได้ เอ่อ ทำให้ไฟเนี่ย ไม่มอดนะครับนะไม่ดับด้วยนะ โอ้ยตอนนี้ข้าวเนี่ยก็กำลังเดือดอยู่เลยนะครับ พี เอฟ ซี นะ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ คือตอนนี้ข้าวก็ยังไม่สุกนะครับส่วนกับข้าวนี่ยังไม่ได้ทำเลย พี เอฟ ซี นะแต่ว่าเตรียมของไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ๋อน้ำมันยังร้อน หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนส่วนฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่เลยนะครับ ยังไม่หยุดตกนะก็มาดูกันนะครับว่ากับข้าวเมนูสำหรับวันนี้ที่ผมเนี่ยได้ทำให้พี่หนุ่มกินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะมีผัดผักนะครับผม แล้วก็มาม่าต้ม ปลาแดดเดียวทอดนะครับ แล้วก็มีไข่ต้มนะครับ วันนี้กับข้าวก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเราสองคนนะ
ครับผม
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาทานข้าวไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม
อืม มาม่าต้มจืดพี่ ส่วน หลัง เนี่ยครับคุณเป็นคนชอบเนี่ย ใช่เหรอพี่ อืม
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับทุกคนก็สดชื่นมากๆนะครับน้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะก็ก่อนที่เราจะลากันในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยว กินน้ำร้อนนะครับบรรเทาความเย็นนะครับสักหน่อยหนึ่งนะ อ่า ชุ่มคอดีนะครับทุกคนก็มีพี่พี เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์ถาม ในเอ่อใต้คอมเมนต์นะทุกคนว่า เราเข้าป่าเนี่ยได้อาบน้ำกันไหมนะครับผมจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ ป่าแล้วก็สถานที่ที่เราไปนอนกันนะครับถ้าเป็นจุดที่มีลำธารมีลำห้วยมีน้ำเนี่ยเราก็ทำการชำระล้างร่างกายนะครับอาบน้ำบ้างนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเป็นแบบว่าการขึ้นเขานอนห้างอะไรพวกนี้ก็ เอ่อไม่ได้อาบน้ำนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันไม่มีน้ำให้อาบนะครับอย่างเช่นเอ่อที่เรา ขึ้นเขาบางจุดเนี่ยมันก็ไม่มีน้ำนะแต่ถ้าเรามานอนแบบนี้นะครับนะข้างห้วยแบบนี้เนี่ยโอ้โหมีน้ำเยอะแบบนี้ไม่อาบไม่ได้ครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ทุกคนน่าจะหายสงสัยกันแล้วนะครับผม อืม นอนบนเปลแล้วนะ
ครับผมก็พื้นฟ้างมันเปียกนะครับผม
มันเปียกมันชื้นนะ
ใช่
มันเย็นนะพี่
เย็นด้วยนะครับ
<laughs> โคตรเย็นเลย อ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขอลาพี่ๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพักผ่อนนอนกันยาวๆแล้วนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะทุกคน อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดียามเช้านะครับทุกคนก็เช้านี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมกับพี่หนุ่มนี่ก็ไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากป่าได้นะครับติดฝนอยู่ที่นี่แหละพี่พี เอฟ ซี นะ อ่ะเดี๋ยว เราจะมากินกาแฟร้อนๆในยามเช้ากันสักหน่อยนะครับผมกับอากาศเย็นๆแบบนี้นะก็น่าจะเป็น บรรยากาศที่เหมาะที่สุดแล้วนะครับในการดื่มกาแฟนะทุกคนนะอ่า ตาสีทองกูลอง ครับทุกคนก็ดื่มกาแฟกันเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้ฝนก็ซาลงแล้วนะแล้วก็แดดเริ่มออกแล้วนะครับผม ก็อยากจะนอนต่ออีกนะพี่ พี เอฟ ซี ยังไม่อยากกลับนะครับผมแต่ว่าเสบียงอาหารเราไม่เพียงพอนะครับผมยังไงเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะ โอเคเดี๋ยวยังไงผมกับพี่หนุ่มเนี่ยจะเก็บข้าวของแล้วนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะออกจากป่าเลยนะครับก่อนที่ฝนเนี่ยจะมาอีกชุดหนึ่งนะ พี เอฟ ซี นะก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะถ้าใครชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ